สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาไหว้สักการะหลวงพ่อโสธรนะครับผมที่ฉะเชิงเทรานะครับผม นี่ครับก็เป็นโบสถ์กำลังบูรณะใหม่นะครับผมไม่ได้มานานครับผมเพิ่งมาเจอแบบนี้ครับโอ้โห นี่ก็เป็นวัดหลวงพ่อโสธรนะครับผู้คนมากมายมาทำบุญกันเลยนะครับผมวันนี้ก็พาน้องชายมาแก้บนนะครับผมเป็นการแก้บนว่าสมัครงานแล้วก็ถ้าจะได้บรรจุงานก็ จะมาแก้บนนะครับผมนี่ครับโอ้โหไข่เยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆกองแบบโอ้โหมโหฬารเลยนะครับผมคนมาแก้บนกันเยอะมากๆครับผม แต่ผมก็มีเรื่องเล่ามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอยู่หนึ่งเรื่องนะครับผมครับผมเองก็เคยประสบปัญหาเจอเกี่ยวกับการเรื่องบนหลวงพ่อโสธรเอาไว้นะครับใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมแต่กับผมเป็นคนที่เชื่อโดยสนิทใจว่าหลวงพ่อโสธรนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับผมเรื่องราวก็มีอยู่ว่านะครับผมกระผมเองนะครับผม ได้เดินทางไปที่จังหวัดมหาสารคามนะครับผมรอตอนนั้นช่วงลูกผมก็ยังเล็กอยู่ครับผม แฟนของผมเองครับผม ได้นำกระเป๋านะครับไปวางไว้อยู่ชั้นล่างนะครับผมชั้นล่างเป็นกระเป๋าแล้วเอาแก้วแหวนเงินทอง ที่มีนะครับผมแล้วก็เป็นเงินออมสินหรือว่าทองแล้วก็เงิน พวกเงินเหรียญพวกอะไรนี้นะครับจำนวนหลายพันบาทนะครับผมใส่ไว้ในกระเป๋ารูปนั้นครับผมกระเป๋าจะเป็นรูปกระเป๋า กลมๆนะครับผมเป็นกระเป๋ากลมๆเป็นรูปฟุตบอลนะครับผมนั่งรถเดินทางมาจาก มหาสารคามนะครับผม ที่เจ้าตัวจังหวัดมหาสารคามครับผมพอมาถึง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผม กับผมก็ได้ลงรถไปนะครับผมแล้ว เจ้ากรรมเราไม่รู้ครับว่ากระเป๋าว่า แบบเดียวกันครับมันมี2ใบ ผมได้สลับกระเป๋าไปกับอีกคนหนึ่ง เขา มีกระเป๋าแบบเดียวสีเดียวกับผมเลยครับผม เจ้ากรรมผมก็ไม่รู้ครับว่าในกระเป๋า ว่าเราคิดว่าเป็นของเราครับผมสลับกันครับกระเป๋ามันมี2ใบเพราะเด็กรถเป็นคนหยิบลงมาให้ พอดีว่า ผมมาถึงห้องมาเปิดดูครับโอ้โห โอ้โหใจนี่หายเลยครับผมในกระเป๋าไม่มีอะไรเลยครับมีแต่กางเกงกับเสื้อผ้าโอ้โหครับผมเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับตัวผมเองครับผม แฟนผมก็ได้บนบานศาลกล่าวกับ หลวงพ่อโสธรว่าขอให้ลูกได้กระเป๋ากลับคืนมา แล้วลูก จะไปถวายไข่กับพวงมาลัยครับผมบนไปไข่99ฟองครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า เช้าอีกวันหนึ่งมีโทรศัพท์เรียกเข้า มาที่บริษัทแฟนผมที่โรงงานเก่าครับผมเป็น โรงงาน เย็บผ้าครับผมเพราะว่าแฟนผมลืมบัตรเอาบัตรตัวเองนะครับผมมีเบอร์โทรอยู่ในนั้นครับบัตรที่แฟนผมทำงานอยู่ครับผมเจ้ากรรมเขาโทรมาหาครับโอ้โหผมกับแฟนดีใจมากๆครับแฟนรีบโทรมาบอกผมเลยว่ามีคนโทรมาให้บอกว่านัดเจอกันที่ เขาจะคืนของให้ ที่หลักสี่ผมกับแฟนผมสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ ไปหาเขาที่หลักสี่ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาคืนให้หมดครบอยู่ทุกอย่างครับผมด้วยอำนาจบารมีของหลวงพ่อโสธรผมเชื่อสนิทใจว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆครับนี่คือเรื่องจริงครับผม กับเรื่องราวกับชีวิตของผมเองผมเชื่อสนิทใจครับผม